บานเลื่อน UPVC แบบนี้ติดตั้งยังไง วันนี้เราจะพาไปดูวิธีติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อน UPVC สำเร็จรูปครบจบในที่เดียว ขั้นตอนแรกเราต้องวัดพื้นที่ก่อน โดยเตรียมช่องใส่วงกบไว้ให้ใหญ่กว่าประตู ศูนย์จุดห้า เซน อันนี้เป็นหน้าต่างขนาดกว้างเมตรยี่สิบสูงเมตรสิบ วัดความกว้างด้านล่างและก็ด้านบนจะได้เมตรยี่สิบจุดแปดเซนเท่ากัน วัดความสูงได้เมตรสิบจุดห้าเซนทั้งซ้ายและขวา ขั้นตอนที่สองก็คือการติดตั้งวงกบ เราต้องถอดตัวกันยกออกก่อน แล้วก็นำบานเลื่อนออกจากวงกบ โดยเราจะติดตั้งวงกบก่อนอย่างแรก ใส่สกรู แล้วก็เช็คว่าวงกบได้ฉากไหม เราต้องทำการวัดด้านเฉียงด้วย ซึ่งต้องได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เซนเท่ากันแบบนี้ ขั้นตอนที่สามเราก็จะทำการติดตั้งบานเลื่อน โดยใส่มุ้งลวดก่อน แล้วก็วัดช่องแสงด้วยทุกครั้ง หลังจากนั้นก็ใส่บานกระจกที่มีตัวตะขอครึ่งวงกลม สุดท้ายก็ใส่บานนอก หลังจากนั้นเราก็ลองเลื่อนดูว่าล็อกได้ไหม ถ้าเรียบร้อยก็ใส่ตัวกันยก แล้วก็ปิดรูน็อต หลังทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วเราก็ค่อยยิงซิลิโคนเก็บงาน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการจำลองวิธีติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อน UPVC ไว้ครั้งหน้าเราจะรวบรวมปัญหาที่ลูกค้าพบจากการติดตั้งแล้วก็วิธีแก้ไข รอติดตามกันได้เลย